ที พี เนี่ยไทยพาร์เซลเนี่ยจริงๆเนี่ยเราดำเนินธุรกิจมา สิบแปด ปีแล้วนะฮะ แต่เดิมเนี่ยเราเริ่มต้นด้วยการชื่อว่าใช้ว่าพัสดุพันไทย เราก็รับขนส่งสินค้าเนี่ยนะครับ inland คือขนส่งทางบกในประเทศเนี่ยมานานแล้ว เริ่มต้นด้วยขนส่งสำหรับลูกค้ากลุ่ม บี ทู บี ก่อน ก็คือธุรกิจสู่ธุรกิจ ธุรกิจสู่ธุรกิจ จากโรงงานไปร้านค้าของตัวเอง จากโรงงานไปสาขาของตัวเองเนี่ยเริ่มอย่างนี้มา แล้วก็ต่อมาก็เริ่ม จับลูกค้ากลุ่ม ซี ทู ซี ซี ทู ซี ก็คือรายย่อยส่งให้รายย่อยอ่านะครับ แล้วก็ขยายกิจการมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาจับกลุ่ม บี ทู บี คือพวก e-commerce platform นะครับ ส่งสินค้า ให้กับรายย่อยเหมือนกัน ตอนนี้เรามีสาขาของเราทั่วประเทศที่เป็นศูนย์กระจายสินค้า อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สาขาทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นเราสามารถจัดส่งสินค้าจากจุดใดจุดหนึ่งในประเทศไทย ไปยังอีกจุดหนึ่งในประเทศไทยได้ตลอด ไม่ว่าปลายทางจะเป็นยอดดอยหรือว่าเกาะหรืออะไรอย่างนี้เราส่งได้ตลอด นอกจากสินค้าที่ที่ส่วนใหญ่เนี่ย จะส่งกันทั่วๆไป ซึ่งจะเห็นกันคุ้นตามากคือเป็นกล่องเป็น parcel เป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งจะเห็นมากเลยไปถึงก็เอาของไป ใช้กล่องชนิดนี้ครับปั๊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 บมาส่ง ของเราเนี่ยโปรไฟล์สินค้าเราจะค่อนข้างแตกต่าง จากเพื่อนร่วมอาชีพที่อยู่ในตลาด คือเราจะส่งสินค้าเนี่ยพอร์ตของเราเนี่ยที่เราถนัดมาก นะที่นิยมใช้กันมากคือสินค้าชิ้นใหญ่ สินค้าที่มีน้ำหนักเยอะ แล้วก็สินค้าที่ไม่มีรูปทรง ลองลองนึกถึงว่า เราขนส่งตู้เย็น สองประตู เราขนส่งเก้าอี้นวด เราขนส่งลู่วิ่ง เราขนส่งยางรถแทรกเตอร์ เราขนส่งรั้วลวดหนามรั้วอย่างนี้ จากบ้านถึงบ้าน ถ้าสมมติคุณเจ มีไร่อยู่บนยอดดอย แล้วยางรถแทรกเตอร์เสีย ต้องการสั่งยางรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ คุณสั่งปุ๊บมา เราเป็นคนขนส่งยางรถแทรกเตอร์คุณให้คุณบนยอดดอย ถ้าเผื่อไปใช้ service บางบางที่ อาจจะต้องบอกโอเคจากนี่นะ มาอยู่ที่เมืองนะ คุณต้องไปหารถปิกอัพมารับของจากในเมืองขึ้นไปที่ยอดดอย แต่เราส่งให้ทุกขั้นตอน โปรไฟล์สินค้าที่เราส่งก็ค่อนข้างจะแตกต่าง จากคนอื่น แล้วระบบการจัดส่งของเราเนี่ย เรามีทั้งระบบจัดส่งประเภทเหมาคัน สำหรับลูกค้ากลุ่ม บี ทู บี ก็คือว่าคุณมาสินค้าเต็มคันเลย แล้วก็จากนี้ไปจุดนี้เลยไม่ต้องผ่านเรา หรือไม่เต็มคันอย่างที่เราใช้ปัจจุบันคือเรามีศูนย์คัดแยก เรามีศูนย์กระจายสินค้า เพราะฉะนั้น เอ่อ เราไปรับจากโรงงานคุณในปริมาณเท่านี้ หรือรับจากศูนย์ศูนย์กระจายคุณเท่านี้เข้ามาที่เรา แล้วเรามารวมของกับผู้ส่งหลายๆเจ้า ที่ต้องการส่งสินค้า แล้วก็ส่งไปปลายทาง แล้วก็กระจายให้ลูกค้าหลายๆเจ้า สิ่งที่เราทำแล้วก็เคยเกิดการ กระจายต้นทุน เป็นการแชร์ต้นทุนระหว่างเจ้าต่อเจ้าขึ้นมา เพื่อให้ลูกค้าของเราเนี่ยสามารถลดต้นทุนในการจัดส่งของเขาได้ โดยมาใช้บริการของเราแทน เพราะฉะนั้น ส่วนนี้เป็นส่วนบริการที่อีกแตกต่างอันหนึ่งซึ่งสามารถทำให้เราเนี่ยเกิดความแตกต่าง ระหว่างเรากับเพื่อนร่วมอาชีพเราที่อยู่ในตลาดได้พอสมควรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่างลูกค้ากลุ่ม บี ทู บี ที่เป็น e-commerce platform เนี่ยของเราเนี่ยนะครับลูกค้ารายใหญ่ของเราเนี่ยนะครับ ก็จะรู้เลยว่าถ้าจะส่งสินค้าโปรไฟล์เนี่ย ถ้าจะส่งสินค้าโปรไฟล์เนี่ยชิ้นใหญ่ oversize สินค้า overweight สินค้า odd size เนี่ย ที พี ทำได้ ถ้าเผื่อจะส่งสินค้าโปรไฟล์นี้ แล้วต้องการส่งให้ถึงปลายทางที่เป็น to door คือถึงบ้านคน ที พี ทำได้ เจ้าอื่นยังไม่ได้ทำ ถ้าเผื่อจะส่งสินค้าประเภทนี้ แล้วอยากให้ออกเป็น พี โอ ดี มี proof of deliver เจ้าเล็กไม่มี service นี้ ที พี มี ส่งสินค้าอย่างนี้แล้วอยากจะเก็บเงินปลายทาง บางเจ้าทำได้แต่ของชิ้นเล็ก ของชิ้นใหญ่ เจ้าภูธรทำได้ไหมไม่ได้ ที พี มี เพราะฉะนั้นมันเป็นมันเป็น combination ของของสินของโปรไฟล์ของสินค้า combination ของบริการทำให้ในในวงการเนี่ย ในวงการจัดส่งเนี่ยเริ่มรู้ว่ารู้รู้ว่าโอเค ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย ที พี แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าของเราเนี่ยถึงแม้จะเป็นกลุ่ม บี ทู บี หรือหรือ บี ทู ซี อะไรก็ตามนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ เจ้าของผลิตภัณฑ์เท่านั้นที่เป็นลูกค้าเรา Logistic Provider พวก ทรี พี แอล ที่เขารับบริการ Logistic เขาก็รู้จักเรา เพราะฉะนั้นเวลาเขาไป บริษัทข้ามชาติเนี่ยที่จะทำ ทรี พี แอล พวกนี้เวลาเขาไปไป bid งานได้ เขาก็ไปเช่าโกดังที่หนึ่งเช่า service ที่หนึ่งขนส่งก็จะดูถ้าเกิดขนส่งของอย่างนี้อ่า ที พี ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นไป เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าตลาดเนี่ยเป็นตลาดค่อนข้าง เรียกได้ว่า niche พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้ทำ mass marketing มากนะ เราทำ direct marketing เจาะกลุ่มได้เลยทันที กลุ่มลูกค้า ซี ทู ซี ของเราเรา เรียกได้ว่า บุคคลธรรมดาน้อยมาก กลุ่มของเราเป็นพวก เอส เอ็ม อี เป็นพวกวิสาหกิจชุมชน แบบเป็นพวกผู้ประกอบการรายย่อยออนไลน์ ที่ขายสินค้าของตัวเองเนี่ยออกทางออนไลน์แล้วส่ง แล้วมาใช้ service พวกการขนส่งกับเรา พวกอย่างเงี้ยเยอะ กลุ่มลูกค้ากลุ่มที่สองคือกลุ่ม บี ทู ซี อันนี้คือคือเรียกได้ว่าเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งเนี่ย คือลูกค้าเราเลย ก็คงรู้จักชื่อกันอยู่นะครับ เมื่อไหร่ ตัวเดือนซ้ำกับตัววันที่ปั๊บก็จะมีโปรโมชั่นกันตลอดเวลาเนี่ยนะฮะอันนั้นเนี่ย เป็นลูกค้าเจ้าใหญ่ของเรา ซึ่งเรารองรับตลาดสินค้าชิ้นใหญ่ของเขา นะครับ ถ้าเผื่อเมื่อไหร่ คุณสั่งตู้เย็นสั่งแอร์สั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นใหญ่ๆ สั่งฟูก สั่งโซฟา สั่งลู่วิ่ง อันเนี้ยเราส่ง เราส่งถึงบ้านเลยของกลุ่มนี้นะครับ ทีนี้พอมากลุ่มลูกค้า บี ทู บี บี ทู บี เนี่ยเราเรามีตั้งแต่พวกเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้ามันมีอยู่แล้วอย่างที่ว่า พวกอุปกรณ์อะไหล่รถยนต์ มี นะครับ น้ำเกลือ เครื่องพวกกะปิน้ำปลาเจ้าใหญ่ของไทยเราส่งไปเป็น combination ของสินค้า ซึ่งมีน้ำหนัก กับสินค้าที่มีขนาดใหญ่แต่เบา เราจับสองอันเนี่ยมาถัว balance กันเพื่อให้เกิด efficiency ในการขนส่งบนรถหนึ่งคัน ซึ่งมีขนาดการบรรจุที่จำกัด มีน้ำหนักที่จำกัด เราก็เอาสองอันเนี้ยมามา balance เหมือนเหมือน cargo รถไอ้เครื่องบินเลยอะมา balance ระหว่างขนาดกับน้ำหนัก เพื่อจะเพื่อจะให้ตรงนี้เกิด efficient ที่สุดในการส่งออกไป ใน สาม ส่วนเนี่ยเราให้สัดส่วนรายได้พอกัน ให้เราให้สัดส่วนรายได้พอๆกัน คือปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เท่าๆกัน เพราะฉะนั้นเวลาเกิด crisis ขึ้นมาเนี่ย ฝั่งหนึ่งโดน อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะเขย่งมา ผมขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างตอนตอนโควิดใหม่ๆ ปี หกสามเนี่ย นะครับพอเปี้ยงขึ้นมาเนี่ยกลุ่ม บี ทู บี นี่แทบจะเรียกว่าโรงงานปิดเลย ถูกไหมโรงงานปิดเลย การขนส่งจากบริษัทไปร้านค้าเนี่ยไม่มี เพราะร้านค้าก็ปิด ศูนย์การค้าปิด กลุ่ม บี ทู บี ลง ขณะเดียวกันเนี่ย ผู้บริโภคยังอยากจับจ่ายใช้สอยอยู่ ซื้อของออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์ม กลุ่ม บี ทู ซี ผมพรวดขึ้นเลย
อืมครับ
กลุ่ม บี ทู ซี ผมพรวดขึ้นเลย พอปีต่อมาเนี่ย พวกนี้เริ่ม balance ได้แล้ว เกิดการว่างงาน การว่างงานทำอะไรเกิดขึ้น คนอยู่บ้าน ค้าขาย ทำ e-commerce ซี ทู ซี ผมขึ้น ผมจะ balance พวกนี้พยายาม balance พวกนี้ไว้ในพอร์ต balance ทั้งกลุ่มลูกค้า แล้วก็ balance ทั้งโปรไฟล์สินค้า ถ้าผมมีของใหญ่น้ำหนักเบาเยอะ เซลล์จะไปหาของเล็กที่น้ำหนักเยอะ เข้ามา balance ในรถ
อืม
เพื่อเพื่อให้ space ตรงนี้กับน้ำหนักตรงนี้ถ่วงดุลกัน เราเราแบ่งตลาดออกไปเป็น สาม ส่วนอย่างที่ว่านะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มกลุ่ม บี ทู ซี นี่ง่าย เพราะว่า e-commerce platform มีไม่กี่เจ้าที่ที่ขายดังๆ เพราะฉะนั้นเราก็มี sales direct sale เข้าไปเจาะอยู่แล้วนะครับ อย่างที่เรียน กลุ่ม บี ทู บี เราก็ใช้ direct sale ของเราเข้าไปเจาะเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเวลาเราเจาะเนี่ยเราจะดูว่า โปรไฟล์สินค้าที่เราต้องการคืออะไร ถ้าเผื่อเรามีของชิ้นใหญ่แล้วเบาเยอะ เราจะให้เซลล์ไปเน้นหาของชิ้นกลางที่หนัก เพื่อจะมา balance น้ำหนักในรถ ให้ให้มันให้มันเหมาะสม เพราะมันมันจะพูดถึงมีรายได้ด้วยนะ มันจะ balance กันตรงนี้ได้ด้วย ขณะเดียวกันถ้าเผื่อเรารู้ว่า รถที่เราวิ่งเป็นประจำซึ่งเราเรียกว่ารถ line haul นะครับ ระหว่างระหว่างศูนย์กระจายเรากับศูนย์กระจายเราเนี่ย มันเกิดการว่างขึ้นมาใน cargo ในภาคไหน เราก็จะไปทำราคาภาคนั้น ให้มัน competitive มากขึ้นเพื่อดึง volume เข้า ขณะเดียวกัน ถ้าเผื่อผมรู้ว่าขากลับอันนี้มันมี occupancy ต่ำเราก็จะไปเน้นจังหวัดนู้น ให้ให้ ดี ซี ที่ต่างจังหวัดนั้น ไปทำการขาย volume ตรงนี้มาในราคาพิเศษ เราก็ทำโปรโมชั่นลงจังหวัดเดียว สอง จังหวัด เพื่อดึง volume เข้า เพราะรถเราตีรถรถรถว่างกลับเรา space เรายังไงมันต้นทุนมันไปแล้วอะครับ เราก็ยัดตรงนั้นกลับเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในในแง่ของตลาด บี ทู บี บี ทู ซี เราใช้ direct sale แน่นอนนะครับ ในตลาด ซี ทู ซี เนี่ยแบ่งเป็น สอง ส่วนในการทำ marketing ส่วนหนึ่งเราใช้ direct sale อย่างที่ว่านะครับว่าเราพอรู้ว่ากลุ่มไหน จังหวัดนี้เป็นว่างก็จะเป็นอย่างนั้น อันที่สองเนี่ยคือจุดรับสินค้า ซึ่งเราเรียกมาว่า drop point อันนี้ไม่ได้ไว้กระจาย เอาไว้เป็นรับ player ในตลาดเนี่ยมีเต็มไปหมดเลย สีนู้นสีนี้ ตึกถงตึกแถวสีต่างๆนี่กระจายเต็มไปหมด เราก็มีเหมือนกัน เนื่องจากว่า target group ของเราเนี่ยอย่างที่ผมเรียกว่าเป็น เอส เอ็ม อี กับวิสาหกิจชุมชน เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเนี้ยเราอยากได้ต่างจังหวัดเข้ามา เพื่อเราจะได้มี การส่งสินค้าจากภูมิภาควิ่งไหลกลับเข้ามา เพราะว่าสินค้าจากกรุงเทพไหลออกอ่ะเรามีกลุ่ม บี ทู บี กับ บี ทู ซี เยอะ ที่จะเอาของออกไปอยู่แล้ว เราก็เลยไปหาพวกอย่างเงี้ย ป่าล้อมเมืองพอสมควร <laughs> ที่ที่จะเอาของพวกนี้ไหลกลับเข้ามาในระบบของเรา นะครับเพราะฉะนั้นเราอันเนี้ย marketing เราเราปล่อยผ่านแฟรนไชส์ของ Drop Point ซึ่งณปัจจุบันถามว่าเราเรามีชื่อเสียงเรียงนามในกลุ่มนี้ไหมมีรู้จักนะครับ ถ้าเผื่อถ้าเผื่อเป็นซื้อของออนไลน์ อย่างน้อยก็เห็นรถเราไปส่งละ <laughs> นะครับ พวกอย่างนี้ก็เห็นของของชิ้นใหญ่ ทีนี้ ในในส่วนของการโปรโมทเข้าไปในกลุ่มลูกค้าเนี่ยอย่างที่ผมเรียนเนื่องจากว่าโปรไฟล์ของเรามันค่อนข้างจะ niche เพราะฉะนั้นการทำการทำ mass media การทำ advertising ต่างๆเนี่ยเรามองว่าบางทีอาจจะไม่คุ้มค่า การหวังผลเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มร้อย จะสู้ direct ไม่ได้ เพราะเวลา direct เข้าไปเนี่ยต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับ เวลาเข้าไปหาลูกค้าแต่ละรายไม่ว่าจะ บี ทู บี หรือ บี ทู ซี เฉพาะ สอง กลุ่มนี้ก่อนนะนะ มันไม่เป็น standard price เพราะว่าแต่ละคน service ไม่เหมือนกัน รับของรับต่างที่กัน เพราะเราวิ่งไปรับของเขา เวลาที่ไปรับต่างกัน ถ้าเผื่อแบบเวลาเขาเฉพาะเจาะจงเวลานี้เท่านั้น เราต้องตีรถไปรับเขาคนเดียว ต้นทุนจะแพงอ่ะแน่นอนราคาก็แพง แต่ถ้าเผื่อเขามีความยืดหยุ่นให้เราเราบอกเออคุณรับตอนนี้ได้ไหม ถ้าเกิดได้ ผมจะเวียนไปรับคนนี้ก่อนแล้วเวียนไปรับคุณแล้วผมกลับมา ผม share cost ราคาผมถูกกว่า ในการรับลูกค้า corporate แต่ละรายเนี่ยนะครับ จะใช้เวลาในการศึกษา การเก็บข้อมูลร่วมกัน สินค้าคุณมีกี่ประเภท เพราะว่าตอนจบเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะลิงก์ระบบ ไอ ที เข้าหากัน เวลาเขาเขาเขาสั่งให้เราไปรับของเนี่ยเขา place order ผ่าน เอ พี ไอ ตัวคอมเชื่อมมา เราวิ่งไปรับเนี่ยเราจะรู้เลยว่าสินค้าเนี่ยเขาเขา serial อะไรเบอร์อะไรจำนวนเท่าไหร่ พอของมาที่เราเนี่ยไอ้ของพวกนี้จะถูกฝังเข้ามาในระบบเรา เขาจะเข้ามาเช็คระบบเราเพื่อดูstatus การส่งได้ ไปถึงลูกค้าลูกค้าสามารถเช็คตรงนี้ได้ และอย่างที่ผมเรียนว่าถ้าเกิดต้องการทำ พี โอ ดี ก็คือ proof of delivery เนี่ยเราสามารถให้เซ็นบนระบบเราได้เลยเป็นอิเล็กทรอนิกส์ยิงกลับเข้าไปถึงเขาได้ เพราะฉะนั้นพวกนี้มันจะมีเวลา work ด้วยกันประมาณ หนึ่ง เดือนถึง สอง เดือน เพื่อจะเชื่อมระบบ เพื่อจะศึกษา requirement เขาต้องการอะไรบ้าง คุณส่งของเยอะที่ไหน ภาคไหน ราคาต่างกันนะครับ เวลาทำ quote เอ่อ quoting ราคาเนี่ย แต่ละภาคราคาต่างกัน ส่งในเมือง หรือส่งบนดอย หรือส่งบนเกาะราคาต่างกัน เพราะฉะนั้นจะมีจะมีส่วนนี้อยู่ ส่งแล้วต้องทำไงขึ้นส่งร้านค้าชั้นล่าง หรือต้องขึ้น สอง ชั้น หรือขึ้น สาม ชั้น ต้องจัดสินค้าไหม ราคาต่างกันหมด เพราะฉะนั้นการการที่เราต้องให้บริการแบบค่อนข้างจะกึ่งๆ เฉพาะเจาะจง มันทำให้การทำ mass media เนี่ยไม่ไม่ค่อย work นอกจากจะบอกว่าเรามี ที พี อยู่ในโลกนะ <laughs> คุณใช่เรา ซึ่งปรากฏลูกค้าส่วนใหญ่รู้จักอยู่แล้ว มันก็จะแนะนำกันต่อไปต่อมาอยู่แล้ว แล้วแล้วในวงการพวก ทรี พี แอล คือพวก Logistic Provider ทั้งหลายเนี่ย ที่ไม่ว่าจะเป็นข้ามชาติหรือเนี่ยครับก็รู้จักเราอยู่แล้ว เราใช้ใช้เราเป็นเป็นเป็น outsource ในการขนส่งสินค้าใช้ใหญ่อยู่แล้ว มันก็มันก็จะช่วยตรงนี้ไปได้เยอะแล้วในใน segment สองกลุ่มใหญ่คือ บี ทู บี กับ บี ทู ซี ในบาง sector เรามีคู่แข่ง ในบาง sector เราก็คู่แข่งอีกเจ้าหนึ่งในบาง sector คู่แข่งจะแต่เมื่อไหร่ลูกค้าต้องการใช้สาม service รวมกันเนี่ยแทนที่คุณจะใช้สามเจ้าคุณใช้เราเจ้าเดียว มันมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้น ตลาดส่วนนี้ยังเป็นตลาดส่วนที่อย่างที่ผมเรียนกลุ่มลูกค้าสามอัน มีโปรไฟล์สินค้าสามแบบ มีบริการอีกสามแบบพอเสียบมันเข้ามาเป็น matrix รวมกันเนี่ย เราแทบเรียกว่า เราอยู่ในเป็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 น niche พอสมควรซึ่งถ้าเมื่อไหร่คุณมีสามอันนี้รวมกันสามสี่อันรวมกันเฮ้ย ที พี เลยเพราะฉะนั้นถามว่าทำทำ ทำราคาได้ไหม
อืม
ได้พอสมควรแต่ไม่ได้ ไม่ไปถึงขนาดโอ้โห โขกสับขนาดนั้น
อืม
นะครับเพราะว่า ถ้าเผื่อมันมันอย่างนี้ไปลูกค้าก็ไม่ใช้เราเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมเราก็ต้องก็ต้องดูว่าสมน้ำสมเนื้อกับการใช้งานของเรา
อืม
สมน้ำสมเนื้อกับการที่ลูกค้าไม่ต้องไปใช้งานตัวเอง
อืม
เราก็จะอยู่ที่ที่จุดที่มันอยู่ได้ทั้งคู่
ครับ
มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถามว่าการแข่งขันเยอะไหมการแข่งขันบางส่วนเยอะบางส่วนน้อย
อืม
มันจะมีผสมปนเปกันไป
ต้อง balance กัน
balance กันมันเป็นเรื่องของการ balance port บริหารต้นทุนเนี่ยถ้าถ้าเผื่อดูจาก nature ของ business เรานะครับผมหนึ่งขนส่ง สอง ดันขนส่งของชิ้นใหญ่ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นการขนเอาพูดอันที่สองก่อนการขนส่งของชิ้นใหญ่ด้วยเนี่ยนะครับเราใช้ระบบ fully automation ไม่ได้ ไม่เหมือนพวก parcel เขาอาจจะมี sorter มี conveyor ของเราเอาตู้เย็นไปวางปั๊บ conveyor ไม่ไหลเลย <laughs> อยู่นิ่งเลย
อืม
ไม่ไปไหนไม่ได้เลยเพราะนั้นน่ะเราเราใช้คนเยอะ
อืม
เรามีคนในระบบเราเจ็ดร้อยกว่าคน นะครับทั้งทั้งทั้งแรงงาน ทั้งในส่วนของคนขับรถนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้เราเราถือว่าเป็นหัวใจของเราที่เราต้องทำการบริหารจัดการ แล้วคนเหล่านี้กระจายอยู่ทั่วประเทศ
ครับ
คนเหล่านี้กระจายอยู่บนท้องถนน
อืม
นะครับมีมีผมเคยบอกว่าทุกวินาทีต้องมีรถ ที พี วิ่งอยู่บนท้องถนน
อืม
นะครับเพราะว่าเรากระจายทั่วประเทศอยู่แล้วเราก็จะมีบริการบริหารจัดการคนเหล่านี้ถามว่ามีปัญหาไหมแน่นอนครับธุรกิจทุกอย่างมันต้องมีปัญหา
ครับ
มันขึ้นอยู่กับมีปัญหาแล้ว manage ยังไงเท่านั้นเองนะครับซึ่งเราก็มีการ
อืม
manage วิธีการ manage คนของเรา
ครับ
เราถึงอยู่มาได้สิบแปดปี
คน
turnover สูงไหมต้องเรียกว่า turnover นับจาก industry แล้วค่อนข้างสูง เพราะว่ามันมีสองส่วน นะครับส่วนหนึ่งเป็นแรงงานประจำไซต์ อันนี้อาจจะไม่สูงมาก
อืม
ส่วนที่สองคือคนรถ
อืม
คนรถเนี่ยต้องต้องเรียนว่าเป็นจังหวะจังหวะและเป็น location location ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
อืม
เปิด
อืมอืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือพนักงานขับรถส่งของของทุกบริษัทออกไปขับรถทัวร์หมดเลย ถ้าเผื่อคุณได้ข่าวจะมีเพื่อนเราเจ้าหนึ่ง งดส่งของไปภูเก็ต
อืมอืม
และเพื่อนเราเจ้านั้นเนี่ยฝากของมาให้ทางผมส่ง
อืม
ทางผมคนผมก็ออกไปเกือบครึ่งอยู่แล้วผมต้องหาคนมา feedback กลับมา เราก็มีวิธีการ manage ของเรา นะครับอย่างที่อย่างที่ผมเรียนว่าเราเรามีรถใน fleet ของเราเองเนี่ย สามร้อยคัน เพราะฉะนั้นเรามีพนักงานขับรถอย่างเดียวเนี่ย ก็คือสามร้อยบวกแต่ขณะเดียวกันเรามีรถร่วมบริการของเราด้วย
อือฮึ
รถร่วมบริการก็คือพันธมิตรที่เราใช้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีจังหวะตรงนี้ drop พันนี้เราจะมี list ของเราที่เราจะเรียกพวกนี้มาเสริม มันก็จะ balance ความเสี่ยงตรงนี้ไป แน่นอนต้นทุนขนส่งต้องเชื้อเพลิง
เชื้อเพลิงลด
ทุกคนคิดอย่างอื่นไม่ได้เลยคือเชื้อเพลิงเลย
อืม
และเกิดอะไรขึ้นตอน crisis น้ำมัน
อืม
crisis crisis น้ำมันก็คือน้ำมันสวิงขึ้นปูดไปปูดมา
อืม
ถูกไหมครับสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็เจอ
อืม
เราก็เจอ crisis น้ำมัน เพียงแต่ว่าเราก็วางแผนไว้ก่อนพอสมควรนะ
อืม
นะฮะวางแผนไว้ก่อนพอสมควรเพราะเรารู้ว่าอันนี้มันเป็นต้นทุนของเราเพราะฉะนั้นในลูกค้าเนี่ยที่เป็นกลุ่ม
ครับ
บี ทู บี หลายราย ที่เวลาเรา quote ราคาเนี่ยเราจะ quote ราคาพวกกับค่า K ของน้ำมัน
โอ้โห
คือถ้าเกิดน้ำมันสวิงขึ้น คุณโดนชาร์จขึ้นน้ำมันสวิงลงเราลดราคาให้คุณ เราเราจะมีพวกอย่างนี้ผูกอยู่แต่กลุ่ม
อืม
ซี ทู ซี มันเป็นราคา price list อันเนี้ยเราจะปรับตัวได้ช้าหน่อย
ครับ
นะฮะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยอันนั้นเป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้น
ครับ
แต่ปัญหาระยะยาวเนี่ยเราได้มีการศึกษาเหมือนกันว่า มีทางไหนทางอื่นอีกไหม
อืม
ที่จะช่วยให้ค่าเชื้อเพลิงเราลด
อืม
เรากลับไปมองที่รถไฟฟ้า
อืม
นะครับเป็นเหตุผลที่เรากำลังจะลงทุนในฟลีตรถไฟฟ้า
อืม
นะครับ ซึ่งซึ่งเราได้ศึกษาอันเนี้ยไว้นานพอสมควร
อืม
จนกระทั่งเราเราเห็นว่าโอเคเทคโนโลยีเริ่มนิ่ง การสนับสนุนจากภาครัฐออกมาเป็นรูปธรรมมากพอพอแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็มีซัพพลายเออร์ในท้องตลาด มากพอ และ ที่เราจะเชื่อมั่นได้ว่าเขาจะดำรงอยู่
อืม
ตราบใดที่เรามีรถของเขาใช้งาน
อืม
อ่านะครับเราก็เลยเริ่มเริ่ม มาจับมาจับโปรเจกต์ตัวนี้
อืม
เราเลยเริ่มมาจับโปรเจกต์ตัวนี้แล้วก็เอาโปรเจกต์ตัวนี้เข้ามา ซึ่งอันนี้เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ เราระดมทุนในครั้งนี้ ทีนี้เราก็เลยมองว่ารถของเราที่เรามีใช้ในระบบเนี่ยเราแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่ากลุ่มรถกลุ่ม C ขา collect ก็คือรถที่จากศูนย์เราเนี่ยไปเก็บของจากคนส่งก็คือบริษัทต่างๆเนี่ยเข้ามาที่ศูนย์กระจายเราเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่ม C กลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นรถหกล้อสี่ล้อจัมโบ้อะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับกลุ่มที่สองคือรถขา L ก็คือ line haul คือจาก ดี ซี หนึ่งไปอีก ดี ซี หนึ่งของเราเองอันนี้คือคือเชื่อมระหว่างของเราเองอันนี้เป็นพวกรถหกล้อสิบล้อ รถหางพ่วงรถอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนี้ กลุ่มที่สามคือรถกระจาย คือจาก ดี ซี เรากระจายไปส่ง รายย่อยลูกบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรถปิกอัพ หรือสี่ล้อจัมโบ้
ครับ
นะสิ่งที่เราทำคือเราศึกษาเสร็จเนี่ย เรามองว่า เรามาดูที่รถ line haul
อืม
เพราะรถ line haul เนี่ยกำหนดเส้นทางวิ่งได้แน่นอน บริหารจัดการเวลาได้แน่นอน ทุกอย่างอยู่ในการ control ของเรา
อือฮึ
ทั้งทั้งทั้งสองฝั่ง
อือฮึ
ทั้งสองจุดหัวท้าย เราเลยเริ่มโปรเจกต์แรกเนี่ยนะครับออกมาเปลี่ยนรถ line haul ในภาคกลางทั้งหมดที่วิ่งกระจายระหว่างศูนย์กับ ดี ซี ภาคกลางทั้งหมดเนี่ยมาเป็นรถ อี วี ทั้ง fleet เลย ในโปรเจกต์นี้ ยี่สิบแปด คัน ตอนนี้เราทำ shortlist ไว้ประมาณ สองสาม ราย นะครับ เราดูจากทฤษฎี ประเมินจากทฤษฎี เราเอารถมาลองวิ่งบรรทุก และคำนวณในภาคปฏิบัติ รถ อี วี จริงนะครับ ทั้งสองสามแล้วครับแล้วแล้วศึกษาแล้ว แล้วมาพิสูจว่ามันได้ตามทฤษฎีไหม ได้ การประหยัดเชื้อเพลิงเนี่ยได้เลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมีสองอย่าง ถึงแม้อันนี้จะประหยัดค่าเชื้อเพลิง แต่การลงทุนในรถหนึ่งคันราคาต่างกัน เท่าครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว depreciation เนี่ยค่าเสื่อมราคา มันวิ่งกลับเข้ามาเหมือนกัน มันวิ่งกลับเข้ามาเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่ง ที่เมื่อกี้คุณเจบอกว่าเอ๊ะของเดิม คุณซ่อมบำรุงยังไง
อืม
รถ อี วี ซ่อมบำรุงน้อยกว่ารถสันดาป
อ่าฮะ
เพราะว่าเครื่องมันน้อยกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันประหยัดไปได้ เพราะฉะนั้นเวลาเวลามารวมกันทั้งโปรเจกต์เนี่ย มันประหยัดได้พอสมควร ถึงแม้จะไม่ครึ่งหนึ่งเหมือนน้ำมันเหมือนเชื้อเพลิงที่ประหยัด แต่มันยังมีส่วนของการประหยัดอยู่ ซึ่งส่วนของการประหยัดตรงนี้ที่เราศึกษามาเนี่ย มัน kick back เราได้สองทาง หนึ่ง ต้นทุนน้อยลงแสดงว่ากำไรมากขึ้น
อือฮึ
ถูกไหมครับ สอง ต้นทุนน้อยลง แสดงว่าผมทำราคาขายต่ำลงเพื่อไปชิง Market Share ได้มากขึ้น มันมีสองส่วน
อืม
ซึ่งตอนนี้มันขึ้นอยู่กับเราเนี่ย จะ balance สองส่วนนี้ระดับไหน การที่เราใช้รถ อี วี เข้าไป แล้วลูกค้ากลุ่มหนึ่งมาใช้บริการของเรา นะครับ มันจะทำให้ supply chain ของคุณเนี่ย มีส่วนช่วยในเรื่องของการ carbon footprint เพราะฉะนั้น corporate ใหญ่ๆ ก็จะมีส่วนนี้เข้าไป พิจารณาได้ เมื่อใช้ไม่ใช้บริการของเรา พอเรามีรถ อี วี ชุดนี้เสร็จเราก็เลยต้องลงทุนในตัว charging station เข้ามาชาร์จรถ อี วี เราอีกนะครับ นั่นคือส่วนเล็กของ อี วี ของรถ อี วี ส่วนที่สองคือว่าอย่างที่ผมเรียนว่าพอเราทำกลุ่มลูกค้า บี ทู บี บี ทู ซี เนี่ยมันมีความต้องการบริการเสริม บริการเสริมพวก fulfillment เล็กๆ น้อยๆ ที่ต้องการให้เราทำซึ่งปัจจุบันเราก็ทำอยู่ ที่ที่ที่ลาดกระบังเราที่นี่นะครับ แต่ขณะเดียวกันมันมีความต้องการ service นี้อยู่ที่ต่างจังหวัด เราก็พยายามทำในพื้นที่ที่เรามี ที่มันจำกัด แต่เรามองว่ามันไม่รองรับความต้องการของลูกค้า เราก็เลยเอาส่วนต้องการบางทุนบางส่วนเนี่ยไประดมทุนเพื่อขยาย เป็น regional hub ในตามภูมิภาค สาม แห่งคือที่โคราชที่สุราษฎร์แล้วก็ที่นครสวรรค์ เพื่อจะมารองรับ service ตรงนี้ให้พื้นที่มันขยายมากขึ้น นะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นส่วนที่ สอง นอกเหนือจาก สาม อันนี้แล้วก็จะมีเพิ่มตัวขยายพื้นที่ ดี ซี ในกรุงเทพด้วย เพราะเพราะกรุงเทพปริมณฑลนี้คือความหนาแน่นของสินค้าเยอะมาก พื้นที่ไม่พอยังไงยังไงก็ไม่พอ และของเราพอเป็นของโปรไฟล์ของชิ้นใหญ่ มัน consume พื้นที่เยอะ ถึงแม้เราจะไม่จัดเก็บนะครับ แต่มันมันมันใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะ นี่ก็เป็นส่วนที่ สอง ที่ต้องการระดมทุนมาใช้ ส่วนที่ สาม ซึ่งใช้ระดมทุนส่วนเล็กๆเนี่ยธุรกิจอย่างนี้แน่นอนเทคโนโลยีต้องเข้ามา เราก็มีเทคโนโลยีรองรับลูกค้าอยู่แล้วแหละ อย่างเมื่อกี้ที่เรียนมี ซี โอ ดี มี พี โอ ดี มีอยู่แล้วนะครับ เราทำ Trace and Track ลูกค้าสามารถติดตามนั้นอยู่แล้ว เชื่อม เอ พี ไอ อยู่แล้วมี แต่ยังมีข้อมูลอีก สองสาม ส่วนซึ่ง พวก value added service ซึ่งเราต้องการโปรแกรมพวกนี้เข้ามาช่วยเราบริหารจัดการในการทำ pick pack การทำ labeling การทำพวกอย่างนี้นะครับ แล้วอันหนึ่งที่สำคัญที่เราจะลงทุนคือในส่วนของตัวทำ business intelligence คือเอาข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ย นะครับมารวบรวมประมวลผล เพื่อใช้ในการบริหารจัดการ ให้ efficiency มันดีขึ้นของเราเอง นะให้ประสิทธิภาพมันดีขึ้น ให้มันตอบสนองต่อลูกค้าได้มากขึ้น ให้เราสามารถดูได้ว่า เราจะพัฒนา service อะไรต่อไปให้มันดีขึ้นกว่านี้อีก ในขณะเดียวกันเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลของลูกค้า ซึ่งลูกค้าก็ต้องการข้อมูลของตัวเขาเอง กลับไปปรับปรุงบริหารจัดการทำ marketing เขาเหมือนกัน ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะลงและได้เป็นได้ผลประโยชน์ทั้งเราเองทั้งลูกค้าของเราด้วย ทั้งสองส่วน เพราะนั้นก็จะเป็นการลงทุนอยู่ สาม ส่วนหลักๆ ก็คือ พวกกลุ่มของ อี วี fleet รถ อี วี กลุ่มของสถานที่พวก Regional Hub แล้วก็ ไอ ที ที่เราระดมทุนครั้งนี้ครับ ชื่อเสียงต่อ Public อาจจะไม่ได้ดัง แต่ว่าเราใน niche ของเราเนี่ยเราเป็นที่รู้จัก เราเป็นที่ได้รับความเชื่อมั่นทั้งจากทางคู่ค้า partner เราต่างๆ ผู้ประกอบการเจ้าของสินค้านะครับ และนักลงทุนรายใหญ่บางท่านก็ได้จะร่วมทุนกับเราไปเนี่ยนะครับ ก็มีส่วนนี้มาแล้วนะครับ ในในอนาคตเนี่ย นะครับเราจะไม่หยุดพัฒนา ผลการดำเนินการที่เราดำเนินการมาและประสบผลสำเร็จมาโดยตลอดเนี่ยเราคิดว่าเรายังมีศักยภาพในการที่จะขยายตัวมันขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าการขนส่งยังไงก็ไม่มีการหยุดนิ่ง ตราบใดที่สินค้ามีการซื้อขายสินค้านั้นต้องถูกเคลื่อนย้าย การขนส่งจะยังดำรงอยู่ นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยศักยภาพในธุรกิจนี้มี ศักยภาพของ ที พี ก็มี เนื่องจากเราอยู่ใน niche พอสมควร เราปรับตัวตลอดเวลา เราไม่ใช่บริษัทใหญ่มากที่จะต้องมีระระบบระเบียบในการ โปรโตคอลในการทำงานที่พรุงพลังเราเรามีความ dynamic เราปรับตัวเข้ากับความต้องการของลูกค้าได้เราตอบสนองต่อความลูกค้าแต่ละรายได้เราสามารถ tailor-made service ของเราให้ลูกค้าแต่ละรายได้ เป็นส่วนที่สร้างความแตกต่างให้เรามาโดยตลอดนะครับ นักลงทุน ในอนาคตจะมองได้ว่า ที พี เนี่ยเราจะขยายตัวเราจะโตไปเรื่อยๆเราจะโตไปเรื่อยๆเรามองว่าเรายังมีช่องทางขยาย เรายังมีช่องทางที่จะโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจประเทศที่โต นะครับผมในขณะเดียวกันเนี่ย อาจจะเป็นบริษัทน้อยๆที่มีนโยบายปันผลที่ดี <laughs> นะครับมีนโยบายปันผลที่ดีนโยบายปันผลเราไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธินะครับ ก็ก็เป็นนโยบายที่ดี ขณะเดียวกันเราก็พร้อมจะโต เราจะไปทั้งคู่เรายังมองว่าเราน่าจะเป็น growth stock มากกว่านะครับก็ขอให้ท่านนักลงทุนทั้งหลายเชื่อมั่นในเราเหมือนอย่างที่ลูกค้าเราเชื่อมั่นในเรานะครับผมขอบพระคุณมากครับ